ใส่หม้อเร็ว เอาใส่หม้อ คนด้วย
หนูอยากกินต้มยำอ่ะ
ได้เลยค่ะ เอาปิดฝา
อยากกินข้าวผัด
ปรุงรสหน่อย
อ้าว น้ำก่อน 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 อะไร ปลา
ลิต้าเสิร์ฟหน่อยเร็ว เอาให้พี่เอาไปเสิร์ฟให้พี่ย่าใหญ่หกใหญ่หก
อ้ำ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  อ้ำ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  อ้ำ กิน
อาม ต้มยำปลาค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะพี่ขาดอกไม้
Thank you กินโชว์เลยค่ะ
อ้ำอ้ำ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ